เอาบิวเคี้ยวแล้ว เพิ่งกินแล้วแล้วเดี๋ยวสู้น้องไม่ได้น้องจะหมดแล้วเห็นไหมโอ้น่ะน้องจะหมด
ก็น้องมีน้อยอ่ะ
น้องมีน้อยไปไหนน้องกินไปตั้งเยอะ อ้าวกินปื้มกินแต่เราห่วงเล่นน้องไม่เล่นเลยน้องกินอย่างเดียว น้องกินข้าวผัดแล้วน้องเดี๋ยวน้องก็กินไข่ต้มอีกใบปื้มอ่ะกินไข่ต้มใบเดียวเอง ไหนใครอร่อยยกมือขึ้น บิวอร่อยเปล่า
ไม่เคย
น้องไม่กินไอ้ถั่วมั้งน้องกินแต่แครอท
เนี่ย
ไปไหนอ่ะเอาอะไรลูก เอาน้ำป่ะเดี๋ยวย่าไปเอาให้อ่ะมัมก่อนมัมก่อนเดี๋ยวย่าไปเอาน้ำฮะ
แม่
เออมัมมัมอีกคำเลยคำเอาเก่งเก่งไหนไหนนะอ้อมไม้เกลี้ยงเลยมะตักช้อนแล้วก็ก้มมันก็กินหมดเลย อืม อ่ะพี่ปื้มเร็วๆ เดี๋ยวพาไปกันไปปูเสือเล่นหน้าบ้านดีกว่า
น้ำมัน
นั่นน่ะ เล่นกับพี่เติ้ลด้วยพี่รัตตาด้วยนะ
อืม
อืม ชักอิ่มแล้วน้องอ่ะกินไปเยอะแล้ว แต่กลางวันกินข้าวเหนียวไก่ทอดเนาะไก่ย่างก็อุ่นไว้นะ
แต่ขอกินด้วย
ก็เยอะแยะไปก็มีข้าวเหนียวย่าก็นึ่งไว้นะ กินแครอทโอ้ตักแครอทลูกอันนั่นเก่ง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  อันนั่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 นกินแครอทอีกตักแครอทอีกสีส้มๆมาตักให้หมด น้องไม่กินแต่ถั่วลันเตา
อืม
จ้า
พี่ก็ไม่ชอบกินนะหอยน้ำเปล่า
อร่อยไหมอร่อยเอาตบมือให้หน่อยปื้มตบมือให้น้องหน่อยอ่า
เนี่ย แต่น้องตัวอิ่มน้องไม่เนี่ยน้องกินเยอะขนาดนี้
<laughs> กินเยอะกันนะเออเยอะใครกินเยอะลูก
เนี่ย
น้องบิว
จะเอาอีก
หมดแล้วเอาอีกมีเยอะแยะข้าวผัดอ่ะ งั้นเดี๋ยวย่าไปเอาให้อีกนะคะ
ไม่เอาแล้วพี่อิ่มแล้ว
กินให้หมดเลยปื้มอ่ะไข่ยังเหลือครึ่งลูกนะกิน เนี่ยไข่ยังเหลือครึ่งมันอ่ะกินให้หมด